รู้กันทั้งประเทศ เสี่ยแป้งนาหนวด นาหนวดหรือนาโนด
ชาวริต นาโนดค่ะชาวริตทองด้วงอายุ 37 ปีทุกคนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วหนีเก่งจริงๆ
เสี่ยแป้งนาโนดแหกคุกนครศรีธรรมราชใช้จังหวะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชแล้วก็หนี
ใช่ค่ะ
วันที่หนีก็คือ 22 ตุลา
ใช่วันที่ไปโรงพยาบาล 20 นะนี่แสดงเขาก็เตรียมการมาล่วงหน้าแล้ว
ตำรวจเพิ่งรู้ว่าหนีขึ้นเทือกเขาบรรทัด 8 พฤศจิกาจึงส่งที่กำลังบุกขึ้นเทือกเขาบรรทัดเพื่อไล่ล่าเสี่ยแป้งนาโนดก็วันนั้นวันที่รู้ก็คือ 8 พฤศจิกา
จาก 22 ตุลามา 8 พฤศจิกายนนะ
แล้วจาก 8 พฤศจิกากระทั่งถึงวันนี้ ถึงไหนอะไรอย่างไร ไปดูข้อมูลสั้นๆดังต่อไปนี้สักนิดสิครับ
ค่ะ
ทำไมเราจึงบอกว่าเสี่ยแป้งนาโนดเย้ยตำรวจ
เย้ยขนาดไหนไปดูเลย ชัด
นับถึงวันนี้ 22 พฤศจิกา เสี่ยแป้งนาโนดลอยนวลรวมทั้งสิ้น 32 วัน
ใช่ค่ะนับจากวันที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลคือ 22 ตุลามาถึง 22 พฤศจิกายนเนี่ยแหละ32 วันละ
ตำรวจใช้เวลาไล่ล่า 15 วันผ่านไปยังจับไม่ได้
ค่ะ
นับจาก
วันที่มีข่าวว่าบุกขึ้นเทือกเขาบรรทัดนั่นแหละก็ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันนี้นะคะก็นับได้ถึง 15 วันตะลุยเฝ้าทุกจุดปรากฏว่าก็ยังไม่เจอตัวค่ะ
ครับ 32 วันผ่านไปเอากัน แบบโฟกัสแล้วก็ให้ชัดขึ้นก็คือ 15 วันผ่านไป
ค่ะ
ตำรวจยังจับกุมเสี่ยแป้งนาโนดไม่ได้ เมื่อยังจับไม่ได้ก็เกิดข่าวลือต่างๆนานา
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น เสี่ยแป้งอยู่บนเทือกเขานั้นอยู่บนเทือกเขาบรรทัดจริงหรือเปล่า เสี่ยแป้งนาโนดหนีลงจากเขาไปแล้วหรือเปล่า หรือสุดท้ายเลยเสี่ยแป้งไม่ได้หนีขึ้นเทือกเขาบรรทัดมาตั้งแต่แรกแล้ว
ขึ้นเขาตั้งแต่แรก
เขารู้เยอะมากเลย
ใช่แล้วนะครับ
โดยเฉพาะลือว่า เสี่ยแป้งสามารถแหวกวงล้อมตำรวจลงจากเขาแล้วก็เตลิด
ข้าม
ไปประเทศมาเลเซียแล้ว
ใช่ข้ามไปแล้วมีหลายกระแสมาก
ข่าวนี้แรงเหลือเกินข่าวนี้แรงเหลือเกิน แรงกระทั่ง นายกเศรษฐาซึ่งเกาะติดความเป็นไปข่าวสารในโซเชียลมีเดียอย่างใกล้ชิดทุกวินาที นายกเศรษฐายังเกิดอาการเอ๊ะอยู่ในใจเช่นกัน นักข่าวนี่จมูกไวจริงๆรู้ว่า นายกเศรษฐาก็สนใจข่าวเสี่ยแป้งนะเกาะติดความเคลื่อนไหวในการไล่ล่าเสี่ยแป้งจากโซเชียลมีเดีย
เขาก็ลงกันกระหึ่มไง
ทุกวินาทีเช่นกันนะดังนั้นนักข่าวจึงถามท่านนายก
เรื่องนี้เลยเรื่องเสี่ยแป้งนาโนดไปฟังกันสักนิดไหมคะเชิญค่ะ
หนีไปอยู่ชื่ออะไรนะแป้งอะไรเนี่ยใช่ไหม
ครับเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ใช่ไหม แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็บอกว่าที่บอกว่าน่าจะลงจากเขาแล้วมีแหมมีผู้รู้หลายคนบอกน่าจะลงจากเขาแล้ แต่ว่าชัดเจนนะครับว่าทางผู้ช่วยผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติเองท่านก็บอกว่าน่ามีความเชื่อว่าน่ายังอยู่ นะครับ ตรงนี้เราก็ยังจะตามหาอย่างเคร่งครัดเรื่องการทำผิดกฎหมายเรายอมไม่ได้ครับ
ตรงนี้เรามีกำหนดเวลาไหมคะท่านนายกว่ากรอบจะต้องมีกี่วันเพราะตอนนี้หลายฝ่ายก็มองว่ามันหลายวันแล้วแล้วก็มันใช้เจ้าหน้าที่เยอะงบก็เยอะ
ก็อยากให้จับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแต่ก็อยากให้เร็วที่สุดนะครับ
โอเค นายกเศรษฐาของกระผมก็ติดตามข่าวเสี่ยแป้ง
อ้าวติดตามข่าวโซเชียลอยู่
รู้แม้กระทั่งในโซเชียลมีเดียเขาซุบซิบกันว่าหรือเสี่ยแป้ง
โซเชียลบอก ลงจากเขาแล้ว
แอบลงจากเขาไปแล้ว
ดอดลงจากเขาเห็นไหมโซเชียลเขาบอกคนดูโซเชียลต้องรู้
แล้วตำรวจไม่บอกความจริง ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่ท่านผู้ช่วยผบ.
ผบ.ตร.
ตร.
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสนทนากับพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะคะผู้ช่วยผบ.ตร.ต้องถามตำรวจเอาให้ชัดเจนเลยในสังคมโซเชียลเนี่ยเขาคิดกันไปเยอะคิดกันเป็นไกลคิดกันข้ามไปเรียบร้อยแล้วคิดกันไปโอ้ยมีคนนั้นคนนี้ช่วยให้ออกไปเรียบร้อยแล้วตกลงมันยังไงกันแน่ทำไมตำรวจยังจับไม่ได้ไปกันที่ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.นะคะพลตำรวจโทอิทธิพลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับคุณมรรัตน์ครับ
ครับท่านผู้ช่วยขอข้อมูลพื้นฐานนิดหนึ่งไล่ล่าเสี่ยแป้งครั้งนี้ใครเป็นผบ.เหตุการณ์ ใครเป็นผบ.สถานการณ์ใครเป็นคนที่รับผิดชอบหลักในการไล่ล่าเสี่ยแป้งครับ
คือท่านผบ.ตร.มอบหมายให้ท่านธนา ท่านรองธนาชูวงศ์นะครับรองผบ.ตร.นะครับซึ่งคุมงานสืบสวนนะครับก็ให้ดูแลเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็มอบให้ผม คุมเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการในครั้งนี้ครับ
ครับกำลังหลักที่เราใช้ในการลงพื้นที่ไล่ล่าเสี่ยแป้งเราใช้กำลังหลักจากหน่วยไหนครับ
จากภาค 9นะครับส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่จากภาค 9แล้วก็ชุดแดนไทยจากสยต.นะครับ แล้วก็มีกำลังเสริมก็มีตชด.นะครับ
ชุดแดนไพรเป็นแดนไทยนี่เป็นชกของหน่วยไหนนะฮะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอยู่
เป็น
ชายแดนสามชายแดน
ในเป็นกำลังของกำลังพลในตำรวจภูธรภาค 9อยู่แล้วครับ
อ๋ออยู่ในภาค 9อยู่แล้วภาค 9ก็จะใช้ชกแดนไพรนี่แหละเป็นหน่วยหลักในการไล่ล่าขณะเดียวกันเราก็ส่งที่กำลังจากตชด.เข้าไปเสริมด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เห็นว่าตอนหลังๆไอ้ตอนแรกๆเนี่ยมี ตำรวจจากกองปราบลงไปส่งที่กำลังด้วยเหรอครับ
ตำรวจชุดหนุมานครับทางผู้จัดการสอบสวนกลางก็ส่งลงมาช่วยครับ
อ๋อครับสรุปก็คือจะมีแดนไพรชกของภาค 9จะมีตชด.
ครับ
และจะมีหนุมานของกองปราบที่ไปช่วยกันตรงนั้นน่ะนะครับ
ครับครับ
แล้วคนที่เป็นผบ.เหตุการณ์ณตรงนั้นจริงๆเข้าใจว่าคงเป็นผู้บัญชาการภาคหรือเป็นผู้บังคับการครับ
ก็ผมเนี่ยแหละครับ
โอเค
ผมเนี่ยแหละครับกับผู้
เป็นผบ. เหตุการณ์เป็นผบ.
เป็นผบ.
เหตุการณ์
ครับ
เหตุการณ์ท่านผู้ช่วย
เป็นผบ.เหตุการณ์ผู้ช่วยเป็นผบ.เหตุการณ์
ครับ
ลองไล่เรียงยุทธการของท่านผู้ช่วยสักนิดสิครับตั้งแต่วันแรกเลยวางยุทธการไว้อย่างไร ทำไมวันนี้ยังจับไม่ได้ และเรื่องมัน ขยายวงไปถึงขนาดเกิดฟีลลิ่งกันในสังคมเริ่มมีเสียงซุบซิบหรือจะแหวกวงล้อมหนีลงเขาไปแล้วโดยที่ตำรวจไม่บอกเล่าให้ฟังสักนิดสิครับ
คือตั้งแต่วันแรกที่เขาหลบหนีการควบคุมจากราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
ทางท่านผบ.ตร.นะครับ กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านทวีสอดส่องเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเนื่องจากบุคคลท่านนี้เป็นบุคคลอันตรายนะครับ
ครับ ครับ
ก็หนีตั้งแต่วันที่22นะครับวันที่23เนี่ย เราไล่กล้องเราทำทุกทางนะครับจนทราบเขาว่าเขาเนี่ยมาที่ทางขึ้นน้ำตกนี้ทางขึ้นเขานี้นะครับ
ทางขึ้นเขา
เราครับเป็นทางขึ้นเขานะครับเขานี้มันเป็นเขตเขาเทือกเขาบรรทัดนะครับเป็นเขตติดต่อระหว่าง3จังหวัดก็จังหวัดตรังสตูลพัทลุง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ครับเราไล่มาจนถึงนี้นะครับจนเรา ได้คนที่เขาพาเขาขึ้นไปนะครับ
ครับ
จนทราบว่าเขาอยู่บนนี้จริงนะครับ
ครับ
เราจึงเริ่มปฏิบัติการนะครับ
ครับ
ค้นหา บนนี้บนเนื้อที่เนี่ยประมาณ
ครับ
500,000 ไร่นะ
500,000 ไร่ครับ
ครับแต่ก่อนเป็นที่ที่ทำของคอมมิวนิสต์เก่าอีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ฮะเป็นที่ของคอมมิวนิสต์เก่ามีสวนมีไร่อยู่ข้างบนเขาเนี่ยแหละนะครับซึ่งอุทยานเนี่ย
ครับ
ซึ่งกรมรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยอนุญาตให้เขาอยู่นะครับโดยมีการสำรวจเนี่ยมีประชากรอยู่ในนั้นประมาณ300หลังคาเรือนนะครับ
300หลังคาเรือน
อยู่จริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ100หลังคา100กว่าหลังคาเรือนมีสหกรณ์มี การ มีเป็นชุมชนเลยดีกว่าครับข้างบนนั้น
ครับครับ ครับครับ ทวนอีกครั้งนะครับ
ฮะ
22 ตุลา เสี่ยแป้งแกหนี
ครับคืนวันที่เที่ยงคืน
23 ตุลา 23 ตุลาเราก็เริ่มไล่กล้องแกะรอยจนกระทั่ง
23 ครับ ครับ
รู้ว่ามันหนีขึ้นเขาบรรทัดโอเค
ไปสุดอยู่ที่ ครับใช่ครับ
แล้วก็ได้ตัวคนพาขึ้นเขาด้วย
ใช่ครับ
จากนั้นเองปฏิบัติการขึ้นเขาเพื่อไล่ล่าจึงเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่8
เรามาได้ในทีหลัง ครับ
พฤศจิกาถูกต้องนะฮะ
ไม่ใช่ครับเราก่อนหน้านั้นครับวันที่8เป็นวันที่ปะทะครับ
อ๋อเป็นวันประทะแต่เราขึ้นก่อนแล้วนะฮะ
วันที่ยิงกัน
อ๋อ
ขึ้นก่อนแล้วครับ
โอเค
เราขึ้นไปเนี่ยเราได้คนที่พาเขาหนีไปเรื่อยๆ
ครับ
จากเราตามเขาอยู่7วันเนี่ยจนเหลือ5วันจนเหลือ3วันจนวันที่8เราเจอตัวเขา
ครับ ครับ
ครับ
ครับ ทางเสี่ยแป้งเข้าหนีขึ้นเขาทางจุดไหนทางฝั่งไหนข
เสี่ยแป้งผมไม่รู้จักผมรู้จักแต่นักโทษชายแป้ง
องจังหวัดพัทลุงฮะ เขาหนีขึ้นทางฝั่งพัทลุงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ทางตรังครับจังหวัดตรัง
อ๋อทางตรังแถวปะเหลียนใช่ไหมฮะ
อ๋อหนีทางตรัง
ฮะใช่ใช่ครับปะเหลียนฮะ
อืม
ไอ้ตรงที่เขาเรียกกันว่าบ้านตระนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับบ้านตระ
อ๋อเขาหนีขึ้นเขา ตรงบ้านตระปะเหลียนของจังหวัดตรัง
ครับ
ครับ ไอ้เขาบรรทัดเนี่ยมันมีทางขึ้นลงหลักๆเนี่ยสักกี่ทางสักกี่จุดกันเนี่ย
สามทาง
สามทางใหญ่ๆ
ทางตรั งนี่คือขึ้นทางน้ำตกโดนตะ นะครับทางสตูลก็ขึ้นได้ทางพัทลุงก็ขึ้นได้
สตูลพัทลุงแล้วก็จังหวัดตรังเป็น 3จุด
ตรัง สามทางเลยที่
ครับ
เลยนะฮะ
ขึ้นได้อืม
ครับแต่ทางสตูลเนี่ยไกลมาก
อืม อืมอืม
นะฮะ
อืมอืม
ก็คือ มีช่องทางที่เดินทะลุกันได้เนี่ยก็คือตรังกับพัทลุงครับ
ทางตรังกับพัทลุงกันนะครับดังนั้นจะโฟกัสเส้นทางที่อยู่ในพื้นที่ของ2จังหวัดนี้เป็นด้านหลักเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่หมายความว่าถ้าเขาจะหนีลงเขาเขาสามารถเตลิดไปทางสตูลก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับแต่ว่าเส้นทางมันยากแล้วก็ไกลครับถ้าคนไม่ชำนาญทางและเขาบวกกับเขาไม่เคยไปคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่เขามา หนีเนี่ยเขามาถึงที่นี่คือเขาตั้งใจมาแล้วผมเชื่อว่าเขาวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
เขาพาปืนมา2กระบอกก็คือปืน SK กระบอกหนึ่ง M16 กระบอกหนึ่ง
ครับ
นี่คือปืนยาวนะครับแล้วก็ปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอกนะครับเป็น
ครับ ครับ
เขามาที่นี่เนี่ยเขาเคยมาดีกว่าต้องใช้คำว่าเขาเคยมา
ครับ
เวลาเขาหนีคดีทุกครั้งเขาจะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี
ครับ
62 63 นะครับ
ครับ
เขาสร้างขนำไว้คือคนใต้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นขนำนะแต่ถ้าเป็นคนที่อื่นก็มันเป็นก็เหมือนเป็นกระต๊อบเนี่ยแหละครับ
เป็นกระต๊อบเป็นเพิงอะไรประมาณนี้นะฮะ
ฮะ
อืม
ไม่เพิงนะครับของเขามีเครื่องปั่นไฟเลยนะครับ
อ๋อมีเครื่องปั่นไฟเลยเหรอ
โอ้โหมีเครื่องมือพร้อมอืม
เหรอ
ข้างบนใช้โซลาร์เซลล์นะครับ แ
อ๋อฮะ
โอ้โห
ล้วก็ของ นักโทษชายแป้งเนี่ยเขาบ้านเขาไอ้ที่เขามาสร้างไว้เนี่ยมีเครื่องปั่นไฟของเขา
อืม
อ๋อ
นะครับ
อืมอืม
วันที่เราขึ้นมาพิสูจน์ทราบเนี่ยเราขึ้นมาก่อนวันที่8นะครับเราได้คนที่พาเขาหนีไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เขาใช้คนที่หนีคือทุกคนเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเขา
ครับ
ทุกคนคิดว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ดีกว่า
ครับ
ตั้งแต่เขามาปี62 63เนี่ยเพราะว่าเขาพาปืนมาด้วยทุกครั้ง
ครับ
ครับแล้วเขาก็ตัดผมสั้นๆเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เหมือนเจ้าหน้าที่
เหมือนเจ้า
อืม
ฮะ
หน้าที่ครับ
ค่ะเหมือนตำรวจเลยอืม
แล้วเขาก็บอกกับคนแถวนั้นว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
ค่ะ
นะครับทุกคนเนี่ยคิดว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งคนที่พาหนีวันแรกไม่ได้พาหนีวันคนที่เขาใช้ให้ขึ้นไปส่งวันแรกเนี่ยขึ้นตอนตี
ครับ
2กว่านะครับ
ครับ
7 กิโลเนี่ยเป็นทางปูนเล็กๆเหมือนที่ผู้สื่อข่าวเห็นกันนะครับ
ครับ
อีก7 กิโลขึ้นอีกเป็นทางดินนะครับเขาใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่งเขาไปถึงบ้านคนคนหนึ่ง
ครับ
เวลาประมาณสักตี 5นะครับเขาหุงข้าวเขายังไม่เห็นข่าวนะครับว่ามีการหนีการควบคุมจากโรงพยาบาลจากกรมราชทัณฑ์
ครับ
คนก็พาเขาไป เขาก็ให้เงินคนพวกนี้มาซื้ออาหารซื้อเสบียง
ครับ
คนพวกนี้พวกผมดำเนินคดีผมจับกุมไปหมดแล้วทุกคนนะครับ ครับแล้วก็ไปหนีไป เราก็เอาชุดเนี่ยไล่ขึ้นจากทางจังหวัดตรังนะครับ
ครับ
เขาไปอยู่ขนำไหนเราก็ไปพิสูจน์ทราบซึ่งก็ตรงกับตามที่เราได้ตัวคนที่ไปซื้อเสบียงให้เขาถุงถึงกระสอบนะครับตรวจ DNA ทั้งหมดตรงหมดนะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าเขาอยู่บนนี้จริงนะครับอันดับแรก
ครับครับ
ต่อมาก็คือเรารู้ว่าเขาหนีเริ่มหนีเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งคราวนี้ขึ้นจากจังหวัดตรังเนี่ยมันยากละเราก็ต้องเปลี่ยนแผนไปขึ้นจังหวัดพัทลุงนะครับขึ้นจังหวัดพัทลุงเนี่ย ใช้การลำเลียงคนเนี่ยโดยฮอนะครับ
ครับ
ทำสนามฮอแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยโรยตัวลงไปแล้วก็อยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็แกะรอยไปเรื่อยจนเจอเขาวันที่8
ครับ
ครับ
แต่คราวนี้
วันที่8ก็มีการปะทะกัน
มีการปะทะกัน
ครับเขายิงเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
ครับ
จากการที่พิสูจน์หลักฐานขึ้นไปเก็บพยานหลักฐานเนี่ยเราได้ที่เห็นรูปที่ผู้สื่อมวลชนคงมีหมดแล้วนะครับ
ครับครับ
ได้ปืนได้ปลอกกระสุน M16 ที่เขายิงไปแล้วสี่ปลอก
ครับ
M16 ที่เจ้าหน้าที่เรายิงไปแล้วโดนปืนเขาขัดเขาเลยทิ้งไว้
ครับ
ครับ แล้วก็ปืนปลอกกระสุน HK 2ปลอก
ครับ
เขาซึ่งอันนี้เราไม่ได้เขาเอาเชื่อว่าเขาน่าจะพาหนีไปด้วยนะครับปืนขนาดสั้นไม่ได้แต่แมกกาซีนนะครับแมกกาซีนที่ตกอยู่ของ M16 เนี่ยมี6แมกกาซีน
ครับ
HK เนี่ยเอามาตรวจนะครับเอาปลอกมาตรวจปรากฏว่าก่อเหตุใน พัทลุงเนี่ย ทั้งกงหลาทั้งอะไรหลายคดีมากนะครับ DNA เสื้อที่เขาใช้ใส่ในวันหลบหนีก็อยู่ในย่าม
ครับ
ที่วันนั้นที่ท่านธนาไปแถลงข่าวที่โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูก็คือเสื้อวันที่เขาหลบหนี DNA ตรงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกุญแจที่เขาใช้ไขใช้สะเดาะหนีการควบคุมที่โรงพยาบาล
ครับ
ก็อยู่เราก็ได้มาหมดนะครับ
ครับ โอเคมีคนตั้งข้อสังเกตฮะท่านผู้ช่วยครับเรายึดได้ทุกขนำที่เขาไปสร้างเอาไว้บนเขา
ครับ
และเราก็ปิดล้อมเขานับถึงวันนี้ ไม่ต่ำกว่า 22 วันไม่ต่ำกว่า 22 วันแล้วนะครับคำถามก็คือเขาอยู่ได้อย่างไรเสี่ยแป้งเขาอยู่ได้อย่างไรฮะ
คือข้างบนอย่างที่เรียนนะครับถ้าเขารู้ทางนะครับถ้าเขารู้ทาง แล้วเขาเคยมาตั้งแต่ปี 62 แล้วเขาชำนาญทางเนี่ย เขาสามารถอยู่ได้เขาสามารถย้ายขนำไปเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ
คือเดินในป่าเนี่ยเขาเห็นถ้าเขาอยู่ในชัยภูมิที่ดีกว่าเนี่ยเขาเห็นเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแค่ห่างกันสัก10 เมตรเนี่ยเขายืนนั่งอยู่เฉยๆในป่าทึบๆเนี่ยเราก็ไม่เห็นเขาแล้วครับ
ครับ
เราเคยเอาสุนัขเข้าไปดมสุนัขก็ทำงานได้ไม่ได้เพราะพื้นที่มันค่อนข้างเป็นอุปสรรค
ครับ
นะครับมันไม่ได้เป็นพื้นที่ราบ
อืม
อืม
ๆฮะ
อืมอืมอืมเราได้ใช้คนในพื้นที่คนในชุมชนบนเขาบรรทัดช่วยในการแกะรอยหรือเปล่าครับ
ทุกครั้งที่ไปนี่มีพรานนำนะครับ
อ๋อมีพราน
อ๋อมีพรานนำทาง
ครับเจ้าหน้าที่หลงฮะถ้าไปกันเองเนี่ย เจ้าหน้าที่หลงทุกครั้งเรา
พรานเองก็แกะรอยไม่ได้เหรอฮะ พรานก็แกะรอยให้ไม่ได้เหรอฮะ
ก็เขาก็ช่วยอยู่ครับแต่ว่าด้วยอุปสรรคมันก็คือฝนตกบ่ายสองนี่ฝนตกแล้วครับ
อืมอืม อ๋อครับ
อ๋อสภาพอากาศไม่เอื้อด้วยมันเป็นข้อ
ฝนตกปุ๊บเนี่ยรอยเท้า
ครับ
จำกัด
ฮะ
ครับครับ
แล้วก็ใบไม้มันก็จะร่วงลงมาทับถม
ร่องรอย
ครับ
นะคะ
ครับ
ครับ
คือฝนตกทุกวันเลยครับ
อ๋อเป็นข้อจำกัด
บ่ายสองนี่ตกนะ
ค่ะ
ครับครับ แต่ที่เขาแซวมาอย่างนี้ท่านผู้ช่วย
ครับ
ตำรวจชุดไล่ล่าขึ้นเขา
ฮะ ครับ
ป่วย
ฮะ
ผีหลอก
เจอทุกแบบ
โดนตัวต่อต่อย
ผีหลอกเหรอครับ
<laughs>
จึงมีคำถามย้อนกลับไปที่เสี่ยแป้งและไอ้เสี่ยแป้ง
ต่อต่อยจริงฮะ
ไม่โดนอะไรเลยเหรอ
มันอยู่บนนั้นได้อย่างไรไม่ถูกต่อต่อยไม่ถูกผีหลอก แล้วก็ไม่ป่วยด้วย นี่มันอยู่จะเกือบเดือนแล้วนะเนี่ยอยู่ได้ยังไงฮะ
ฮะ ถ้า คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับผมถามนายพรานนะครับว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ในสภาพแบบนี้ถ้าคนไม่รู้ทางเนี่ย
อืม ฮะ
นายพรานบอกว่าหลงอยู่ในนี้ประมาณถ้า10
อืม
วันก็น่าจะแย่แล้ว
อืม
นะครับ
ก็นั่นสิ
อืม
น้ำที่กินไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่มีการ ต้มเนี่ยมาลาเรียกินแน่
แน่นอน
นายพรานบอกนะครับ
เออ
แล้วอยู่ได้ไงอ่ะ
บวกกับตัวทากที่ผมขึ้นไปเองเนี่ย
ก็โดนทากใช่ไหมคะ
โดนทากไปกัดไป 3-4 ตัวเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยนะครับแต่
เออ อืม
อืม
เราไม่ทราบจริงๆว่าตอนนี้ วันที่ปะทะวันแรกปุ๊บเนี่ยเราสั่งปิดล้อมหมู่บ้านข้างล่างหมดนะครับโดยเอาตำรวจท้องที่แต่ละท้องที่เนี่ยปะเหลียน
อืม อืมอืมอืม
ทั้งหมดเนี่ยปิดล้อมหมู่บ้านทั้งหมดอยู่ตามหมู่บ้านทางที่จะลงมาตามชายเขาเนี่ยมันจะเป็น
อืม
ไร่ สวนยางของชาวบ้านเขาอันนี้เราอยู่หมดเพื่อไม่ให้เขาเพื่อกันตอนที่เขาลงมา
ค่ะ
ครับ
ต้องเรียนว่าถ้าเขาเป็นบุคคลอันตรายนะครับอันดับแรกถ้าเขาลงออกมาเนี่ยถ้าเหมือนกับที่ท่านดนัยทราบก็คือเขาก็ประกาศอยู่แล้วในเรือนจำว่าเขาจะล้างแค้น
โอเค
อัยการ
ค่ะ
ครับครับครับ
ฮะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ดักหรือเราปล่อยแต่วันที่8เราปะทะไม่ได้แล้วเราก็ยกเลิกภารกิจ
ครับ
แล้วเขาไปก่อเหตุได้เนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าทางสำนักงานชาติกับทางราชทัณฑ์เนี่ย
ครับ ครับ
คงจะโดนหนักกว่านี้ครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจท่านผู้ช่วย
ฮะ
ฟังท่านผู้ช่วยบรรยายมาทั้งหมดยิ่งมีคำถามว่า เกือบเดือนเสี่ยแป้งใช้ชีวิตในป่าอยู่ได้อย่างไรใช้ชีวิตบนเขาได้อย่างไร
ครับ ฮะ ฮะ
ชุดไล่ล่าเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวผีหลอกเดี๋ยวต่อต่อยเดี๋ยวอะไรสารพัด
ผีไม่มีหรอกครับ <laughs> ผีไม่มีหรอกครับ
อ๋อไม่มีผีหลอกนะคะอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรตัดออกก็ได้
ไม่มีฮะ
อืม
เอ
ไม่มี
อ่ะตัดผีหลอกแต่โดนต่อต่อยเนี่ยจริงอืม
าแล้วเขาอยู่ได้อย่างไรแล้วเขาอยู่ได้อย่างไรฮะแป้งบนเขาอะ
ต่อยที่ต่อยโดนต่อยไปประมาณ 3-4 คนนะครับที่มีคนแพ้แค่คนเดียวเขาแพ้หนักอัน
เอาเข้าใจ
ใช่
นั้น
ฮ่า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 
ใช่ค่ะอันนั้นมีข่าวปรากฏ
เอาฮอไปรับมา
ค่ะ
ฮ่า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 
ครับ คือตอนนี้อย่างที่เรียนนะครับถ้าเขายังอยู่นะครับ คือเราไม่ทราบว่าถ้าเขารู้ทางวันแรกที่ปะทะเลยเนี่ยแล้ววันที่2ที่3เขาแอบลงได้เนี่ยในขนำเนี่ยต้องเรียนท่านดนัยว่า ในขนำเนี่ยไม่ใช่เป็นขนำเปล่าๆนะครับเวลาคนเขามาสร้างไว้เขาจะมีข้าวสารเก็บไว้เวลาเขาขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ต้องพาเขาไม่ต้องขนขึ้นมาอีก
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่า
อ๋อ
ฮ่า
มีเสื้อผ้าอยู่มีพริก
มีเสบียงพร้อม
ฮ่า
หม้อเมื่อหุงข้าวกระทงกระทะมีหมดทุกอย่างครับ
แต่เราก็ยึดทุกขนำไปแล้วนี่
และโซน
อืม
แต่เราก็ยึดไว้แล้วนี่
ทำมาร์กจุดไว้หมดนะครับแล้วเราไอ้นั่นไว้หมด
ฮะ
นะครับแต่ว่าเราเฝ้าทุกขนำไม่ได้เพราะมันเป็นร้อย
อ่าฮะฮะ
นะครับ
อืม
ฮะฮะ
แต่เราพิสูจน์ทราบหมดทุกขนำซึ่งในขนำเนี่ยเวลาเราเป็นไปเนี่ยจะมีที่นอนมีข้าวสารอยู่ในถัง
โอเค อืมอืมอืม
เตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยมันมี
คือมีเสบียง
อืมอืม
ถ้าเขา
พร้อมว่างั้นเถอะ
อืมอืมอืม
ครับถ้าเขารู้เขาอยู่ได้ครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
ฮะ
อืมอืมอืม
จนถึงวันนี้คิดว่าเขายังอยู่ข้างบนไหมคะ
คือถึงอยู่ไม่อยู่เราก็ต้องเอาจนเรียกว่า
จนตามให้ได้อ่ะอืม
เอาจนได้ครับเพราะว่าถ้าลงไปอย่างที่เรียนนะครับแล้วถ้าเขา
อืม
ครับ
ไปก่อเหตุข้างล่างอีก ซึ่งผมเชื่อว่ามั่นใจว่าเขาต้องทำแน่เพราะขนาดขึ้นมาเนี่ยเขาเตรียมตัวขนาดนี้นี่
โอเค โอเค ครับ
คงลงไปนี่
ครับ
ครับ
ครับครับขอความชัดเจนอีกสักครั้งสิครับว่า
อืม
ฮะ
มั่นใจหรือไม่ว่า เสี่ยแป้งยังอยู่บนเขาบรรทัด
อืม
ตอนนี้เอาอย่างนี้เถอะครับ ยังไม่มี การข่าวหรือไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าเขาออกลงมาข้างล่าง
อืม
อ๋อยังไม่มีสิ่งบ่ง
นะครับเรา
อืม
ชี้
ยังไม่มีสิ่งบ่งชี้จริงๆไม่ใช่ว่าเราทำงานบนเขาอย่างเดียวข้าง
ค่ะ
ครับ
ล่างเนี่ยเดินดินเนี่ยเราหาข่าวหมด
ครับ
นะครับ
ครับ
มันยังไม่มีสิ่งบ่งชี้ใดเลยว่าเขาลงมาได้แล้ว
โอเค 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 คำถามสุดท้ายครับท่านผู้ช่วยคำถามสุดท้ายครับ
ครับ ครับ ฮะ
เราจัดชุดไล่ล่าแล้วเราก็เอาฮอ
ครับ
พอนะ
ฮะ
เบลไปบินไล่ล่าสมทบด้วยช่วยด้วยว่ากันว่าค่าใช้จ่ายต่อวันของชุดไล่ล่ารวม
ครับ ฮะ
ค่าฮอรวม
แสน
เบี้ยเลี้ยงอะไรต่อไม่อะไรวันละ 250,000 จริงไหมฮะวันละ 250,000 ที่ต้องจ่ายไปเดือนวันละ 250,000 จริงไหม
ผมยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่เคยเอามาคำนวณขนาดนั้น
ฮะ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 
นะครับแต่ฮอไม่ได้ใช้ไรละฮอใช้แค่ส่งเสบียงกับ
โอเค
ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป
ตายก็เป็นค่าใช้จ่ายอืม
ใช่ครับ
อืมอืม
อืม
ตกวันละเป็นแสนเลยนะเนี่ย
ผมว่า มันก็ดีนะครับเพราะมันจะได้เป็นบทเรียนในการ เอาไป ทำในครั้งหน้าว่าเราควรจะต้องทำยังไง
โอเค
ค่ะ
โอเคขอให้โชคดีครับท่านผู้ช่วยขอให้โชคดีเป็นกำลังใจครับผม
ครับ ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์
นานๆได้คุยกับตำรวจเรื่องเสี่ยแป้ง นาโหนดสักทีเอากันให้มันเต็มจอไปเลย
แล้วสรุปอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้จะไม่รู้เหรอ
ฟังมาทั้งหมดสรุปอยู่ไหนเนี่ยเสี่ยแป้ง
งงจริงๆคือเขาล้อกันชุดไล่ล่าตำรวจขึ้นเขาเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวผีหลอกเดี๋ยวต่อต่อย
<laughs> โอ้เก่งมากนะเสี่ยแป้งเนี่ย เดี๋ยวเรื่องผีหลอกเนี่ยมีตำรวจเขาแอบเล่ามาจริงๆเราไม่ได้นี่เองเขาเล่ามาว่ามีโดนผีหลอกด้วย
แต่เสี่ยแป้งอยู่ได้
ไม่โดนอะไรเลย
ไม่โดนอะไรเลยแล้ว
แล้วน้ำ
นี่มันจะเกือบเดือนแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวน้ำเสบียงอาหารเขาบอกถ้ากินน้ำเนี่ยเป็นมาเรียแสดงว่าต้องมีคนจัดส่งมีน้ำสะอาดข้างบนแล้วเขาถึงอยู่รอดได้เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญนะ
ก็ผมก็ไม่เข้าใจไง
แล้วอยู่รอดได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยท่านผู้ช่วยท่านอย่าโกรธท่านเข้าใจเราสองคนนะเราก็สงสัยเหมือนที่หลายๆคนในสังคมเขาก็ตั้งคำถามกัน
อ่ะให้กำลังใจตำรวจแล้วกัน
นะให้กำลังใจสู้ๆ
ต้องทำหน้าที่แต่ท่านพูดถูกต้องแล้วว่าถ้าปล่อยให้ลอยนวลมามันจะเกิดอันตรายทำหน้าที่ต่อไปค่ะ